แต่ว่า level up แล้วมันจะได้อะไร
เออโหใครวะเนี่ย
โอ้ ยหมอนี่มันเป็นไรเป็นไร
ปืนอะไรอ่ะ
ไอ้ขี้โกง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันขี้โกง
ปืนอะไรวะ
ไม่สนและหญิงแต่ปากตู
ไม่ปืนอะไรวะ มันเหมือนมันยิงทะลุเข้ามาได้อ่ะ เฮ้ย เป็นปะ
ฮะตายเหมือนกัน
เหมือนมันยิงทะลุเข้ามาได้ไงอ่ะ
ไอหมอนี่ขี้โกง
ต่อมาแล้ว
อาตมาช่วยไอหมอนั่นหน่อย
เฮ้ยมันใช้ปืนอะไรเนี่ย
บรา
ปืนอะไรวะ
เฮ้ย มันยิงทะลุบาเรียได้
เออ ปืนอันนี้เหรอ
ไม่ใช่ อันแรก
ไหนแรกคือไหน
ปืนที่พ่อเลื่อนไปข้างบนสุด พ่อ level up ได้ไงอ่ะ
อันไหน นี่เหรอ อันนี้นะอันนี้ก็ใช้เนี่ยนะ เอาแล้วมันจะรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ธรรมดาแล้วนะ
นี่ไงดูดิ ใช่ปะ มันเลเวล6เอง นั่นไง แล้วมันยิงรัวด้วยนะเนาะ
ได้เลยจะออกไปแบนมัน ไอหมอนี่ใช่ไหม ผมยัง Big Paintball อยู่ใช่ไหม ทำไม่ได้อะแมน
เดี๋ยวเนี่ย report เนี่ย เดี๋ยวจะพิมพ์ว่าอะไรเดี๋ยวรอด มั่วแล้วจะพิมพ์ไม่ถูกอยากจะแบนเขาเลย ลุยมันอย่างเดียวไปลุยมันเอาปืนไปยิงมาให้ได้สักตัวแล้วก็ชนะแล้วเลย มา
วันนี้เราเจอกับคนขี้โกงที่สุดในโลก
ใช่ดูมันยิงไป196ตัว
แล้วมัน
ดู <laughs> มันเกินไป
200
200ตัวมันเป็นซุปเปอร์ของ Roblox
ใช่ไปแบนมันละ
มันซุปเปอร์แห่ง
ไปแบนมันเรียบร้อยละ
อะไรนะเกมอะไรนะ Big Paintball มันยิงไป209ตัวแบบใช้ปืนแบบ
กระจอก
อันแรกสุดอะแล้วมันยิงทะลุ พุ่งกำแพงหมดเลย
เนี่ย
มันยิงยังไงก็โดนอ่ะ
ไม่ใช่ เนอะต้องหลบต้องหลบ
เฮ้ย มันหลบเว้ยมันหลบเว้ยมันไม่ยิงเว้ย มันไม่ยิงต่อเว้ย209ตัวแล้วมันหยุดยิงเว้ยท่านผู้ชม ดูดิมันหยุดยิงเว้ยมันหยุดดูมันออกวะดูมันออกวะ มันออกวะ มันเป็นไปได้เหรอมันใช้ปืนแบบ
ยังไม่ออก
อันแรก มันใช้ปืนอันแรกอ่ะ เรียกว่าปืนอะไรอ่ะ มัน
กระจอก
หยุดเว้ยมันหยุดเว้ยมันหยุดเว้ย มันหยุดยิงเว้ยท่านผู้ชมเห็นไหมมันอยู่ที่209ตัวเว้ยมันตันมันคิดว่ามันชนะแล้วเว้ย ดูดิ โอ้ดูดิดูดิมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
มันขึ้นแล้วเหรอ
นี่ไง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 ดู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 มันขึ้น260เฮ้ย216
เออ
ถ้ามันยิงเนี่ยถ้ามันยิงมันต้องมีคนตายอ่ะ219
แบนเองเรียบร้อยแล้ว เองเตรียมตัวออกจาก Roblox ตลอดกาลได้เลย
นั่นไงนั่นไง220แล้วโอ้โหมันโหดเกิน
222
โอ้โหมันโหดเกินมันโหดเกินไปโอ้โห ชัดเจนมันยิงทะลุเข้ามาในกำแพงอะดูดิ เห็นบ้างน้องไม่เห็นหรอ
โอ้โห
ไม่เห็นป่ะไม่เห็นป่ะ มันยิงน้องยังยิงน้องยัง
ไม่มี
น้องอยู่ฝั่งเดียวกับมันเหรอ มันอยู่ฝั่งสีแดงป่ะ
ใช่
โอ้น้องอยู่ฝั่งเดียวกับมันโอ้ตายแล้ว
เฮ้ยมันนิ่งแล้วเว้ยมันนิ่งเว้ย
เอ้ยตัวนี้แหละถ่ายให้ดูถ่ายดูถ่ายดู ถ่ายดูชัด
ไอ้เหี้ยไอ้ขี้โกงใช่ไหมนี่ไอ้ขี้โกง
ไปดูจะดูจะดูตอนมันยิงจะดูตอนมันยิง
ไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกงไอ้ขี้
ดูตามตามดูมันตามดูมันดูตอนดูมันยิงเดี๋ยวดูเลขมันขึ้น โอ้โห140เมื่อกี้ดูท่านผู้ชมโอ้โหดู
นี่ไงนี่
น้องดูน้องดูว่ามันยิงหันไปทางไหน แล้วเลขมันขึ้น
ยิงได้รู้จริงด้วย
เออ จริงปะตามไปดูตามไปดูตามไปถ่ายทอดมัน
ปกติมันจะเป็นอย่างนี้คนปกติอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้
เออ ดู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 ปืนมันไซโค้ง โอ้โห โอ้โหตายแหลกละ
เออ
เออเออเออ โอ้ยมันเกินไปดู265ครับท่านผู้ชม
จะ300อยู่แล้วเลย
ยิงเลย
300นี่คือบ้าไปแล้วนะ
เออยิงที300ท่านผู้ชมดู รู้สึกโอ้โห276อะดู เหลือดูเหลือ6นาทีอะแล้วดูนะว่ามันจะจบที่เท่าไหร่
เออ
โอ้284เดินตามไปดูมันใกล้ๆดิไปตามไปดูถ่ายทอดสดดิ ดูหน่อยว่ามันสุด
เดี๋ยวไอ้เคี้ยวไอ้
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนตามถ่ายทอดสดมันหน่อย ตามไปถ่ายทำสารคดีมันหน่อย โอ้โห ยิงอยู่กลางสนามอ่ะ
เออ ตก ตาย
ไปถ่ายทอดสดหน่อย
ไอ้หมอนะมันขี้โกงอยู่ไปแล้วนะ
โอ้โหมันยิงออกมาจากในบ้าน
มัน 300
ท่านผู้ชมว่าไงวะเนี่ยดูคอมเมนต์ดิมีคนคอมเมนต์บ้างไหม มันเกินไปอ่ะมันแฮกครับ report มันเลยมันเกินไปไปเข้าไปดูไปดู มันต้องดูนี่ต้องดู มันเกินไปอ่ะ324เอามาตายแล้ว โอ้โน้มันใจโน้ไปแล้ว เบิดตายทั้งตำบลแน่นอน โอ้โหตายเยอะในบ้านอ่ะฝั่งพ่อเนี่ย น้องอยู่ฝั่งเดียวกับมันใช่ไหมโชคดีไปนะ อยากจะรู้มันยิงมันโดนยิงตายปะเปล่า
ตายมั้ง
ตายปะ โอ้โห เดี๋ยวจะแอบไปยิงมันข้างหลังบ้านดูดิมันจะยิงตายไหมไม่รู้จะไปถึงตัวมันเปล่านะโอ้โหโดนอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวตัวบังให้เดี๋ยวตัวบังให้
ฮะ
เดี๋ยวตัวบังให้ เพราะ FC ทั้งหลายถ้าเจอคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยไม่ ต้องยิงมันนะ
โอ้โหโดน พ่ออยู่ฝั่งตรงข้ามมันโดนยิงแต่ในบ้านอ่ะ ลูกกระสุนมันปกติไอ้ปืนนี้มันจะยิงได้ทีละนั้นใช่ปะ
ใช่
ไอ้นี่มันมาเป็นแบบ มาเป็นแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวอะ
ใช่โอ้โห
โอ้โดนเต็มบ้านเฮ้ยมันโดนยิงตายอ่ะเฮ้ยมันโดนยิงตายเว้ยเฮ้ย มันยิงตายโอ้โหนั่น ไง
เออ FC นะอันนั้นอ่ะ
เหรอ
ใช่
FC เราอ่ะ
ใช่ FC แน่ๆ
โอ้โหพ่อไม่เข้าใจว่ามันยิงไซไอ้ ตึก เวหาลอยฟ้าแล้วมันมาโดนพ่อได้
เวหาเราอู้ ถ้าเองจะโหดขนาด
คิดว่ามันน่าจะถึง400อ่ะ คิดว่าน่า500อ่ะ ดูทรงคิดว่าน่าจะ 500อ่ะ
ไม่ห้า ถ้าไม่ใช่500ก็ 600อ่ะ
โอ้โดนอ่ะตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โดนจริงๆด้วยโดนจริงๆด้วยท่านผู้ชม
มันแฮ กแล้วมันทำยังไงอ่ะ แฮกชั่วร้ายฮ่าฮ่า แฮก
ซุปโคตรแอคอะ บอกเลยว่าโคตรแอค
ใช่
แต่ตอนนี้เราได้
FC
บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วการทำช่วงมันในครั้งนี้